สวัสดีครับ สวัสดี FC เซลคิมหันผู้บ่าวจอนเดียทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ คิมหันจะพาไปชม 5082E นะครับ ตัวนี้ เป็นรถที่ติดตั้งตู้แอร์งานประกอบไทยนะครับ สวยครับ ตัวนี้สวยมากครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นงานไทยทำนะครับที่ รูปทรงสวยงาม แล้วก็ออปชั่นนี้จัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวคิมหันพาไปชมกันนะครับ ดู detail ต่างๆของเจ้าตู้แอร์คันนี้กันนะครับ ก็เบื้องต้นเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ เบื้องต้นเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้ ไปเป็นกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้าง นี่นะครับ ปรับได้ครับ ปรับตั้งได้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สปอตไลท์ด้านบนก็มีนะครับสปอตไลท์ด้านบนก็มี นะครับ เดี๋ยวพามาดูสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์ด้านบนก็มี แล้วก็มี ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าด้วยนะครับ ก็งานติดตั้งเนียนๆครับ งานติดตั้งเนียนๆนะครับ มือจับประตูก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ มีโช้คด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟ หรี่ไฟ เลี้ยวไฟอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงคอยล์ร้อนนะครับของพัดลม2ตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดดีเลย์นะครับ ชุดดีเลย์นะครับ ก็ maintenance ง่ายครับ ถอดเปลี่ยนง่ายครับ ดีเลย์ของพัดลมนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่กระจกด้านหลังเปิดได้ครับ เปิดได้ ด้านหลังก็เปิดได้ครับ โอเคนะครับส่วนที่เติมน้ำมันนะครับฝาถังน้ำมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายใดๆนะครับ ถังน้ำมันยังอยู่ที่เดิมนะครับ ชุดอุปกรณ์ต่างๆไม่เกะกะครับไม่เกะกะนะครับงานติดตั้งเนียนๆเลยประตูฝั่งนี้ก็เปิดได้ครับ ประตูฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ เปิดเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับคร่าวๆ5082คันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสเปคอื่นๆก็จะเหมือนกันกับ 5082E ทั่วไปนะครับก็ 4 สูบนะครับ 4,500 ซีซีนะครับตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ ก็น้ำหนักตัวเปล่านี้อยู่ประมาณ3ตันนะครับ อยู่ประมาณ3ตันแล้วที่เหลือก็ หัวเก๋งเนี่ยตู้แอร์เนี่ยก็หนักน่าจะอยู่ประมาณ200กิโลนะครับ ประมาณ200 กว่านะครับประมาณนี้นะครับ ให้ดูรอบๆรถคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมด้านบนกันนะครับภายในเขาเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ เปิดประตูขึ้นมานะครับ ประตูเขาจะแคบไปนิดนึงนะครับแคบก็บอกว่าแคบครับผม แต่ก็เข้าง่ายอยู่ครับเข้าง่ายเข้าได้นะครับ งานติดตั้งนะครับนี่ งานเนียนๆเลย เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกไฟเบอร์หล่อขึ้นมาใหม่เลยนะครับขึ้นรูปขึ้นมาใหม่เลยนะครับ นะครับ แม้กระทั่งหัวน็อตเนี่ยก็มี ฝาปิดนะครับนี่ ดีเลยนะครับ นี่ตรงนี้ จะเป็นเสาอากาศหรืออะไรนี่แหละนะไม่รู้ ส่วนด้านบนนะครับ นี่ช่องปรับทิศทางลมนะครับ ไฟหัวเก๋งนะครับ ตัวกรองอากาศนะครับฟิลเตอร์กรองอากาศ ลำโพงมีอยู่2ด้านเลยนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ปรับทิศทางลมนะครับ ช่องลมมีอยู่4ช่องนะครับ ด้านหน้า2ด้านข้าง2นะครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น สัญญาณไฟต่างๆนะครับ ปัดน้ำฝนก็มีนะครับ อยู่ตรงนี้แหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับ เริ่มร้อนแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนดีกว่า ร้อนนะครับ ก็ปกติครับกับ 5082E นะครับแต่มีสัญญาณเตือนประมาณนี้นะครับเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้รถเปิดสวิตช์กุญแจไว้นะครับแล้วก็บิดกุญแจค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับ นะครับแล้วก็ขอปรับแผงปรับพัดลมเปิดพัดลมตรงนี้นะครับ ปรับความเย็นตรงนี้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับไม่โหลดนะครับไม่โหลด นะครับ ลมเย็นมากครับ ลมเย็นมาก เครื่องเสียงก็เปิดได้ปกตินะครับเครื่องเสียงก็เปิดได้นะครับ มีรีโมทด้วยนะครับ มันต้องเปิดสวิตช์ตรงไหนนี่จำไม่ได้นะครับ มันต้องเปิดสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยว บลูทูธนะครับ ใช้ระบบบลูทูธเอานะครับบลูทูธได้นะครับเครื่องเสียงบลูทูธได้นะครับ เดี๋ยวคิมหันจะบลูทูธ กดโหมด ก็ประมาณนี้นะครับ
คนไหนมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงหน่อยเว้ย One two three เอาให้มันหายใจ
ก็ประมาณนี้นะครับบลูทูธได้ครับอ่ะเดี๋ยวขับให้ดูก่อนดีกว่านะครับ โอเค ปิดเครื่องเสียงไว้ก่อน เดี๋ยวจะลองใส่เป็นเกียร์ เดี๋ยวจะลองใส่เป็นเกียร์2นะครับเดินหน้าเกียร์2นะครับเกียร์ B นะครับ feeling การขับในห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารกว้างครับกว้างขวางโออาดีนะครับ ก็เห็นชัดเจนครับ เห็นชัดเจนดีนะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับ เดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง3เกียร์นะครับ ครับ ทุกอย่างงานเนี้ยบมากครับ เป็นพลาสติกหมดเลย นะครับเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับปูพื้นด้วย พื้นยางนะครับ แล้วก็ กระจกด้านข้างเปิดได้ด้วยนะครับ นี่ slide on เลยนะครับ เปิดได้ครับ นี่ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวไปชม ภายนอกรถกันนะครับเวลาขับเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชม feeling การขับนะครับภายนอกรถกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ feeling การขับขี่นะครับ 5082E นะครับ82แรงม้านะครับไม่มีเทอร์โบนะครับพร้อมตู้แอร์นะครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่นะครับ1,200,000นะครับตัวรถเปล่า1,200,000ตู้แอร์เนี่ย บวกไปอีก140,000นะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ตัวรถพร้อมตู้แอร์1,340,000ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับแถมฟรีชุดใบมีดด้านหน้านะครับ ฟรี ชุดใบมีดด้านหน้าแถมไปฟรีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ พิเศษอีกอย่างนะครับแถมคาดสปริงหลัง นะครับเป็นคาดสปริงด้านหลังให้นะครับเอาไปใช้งานกันฟรีๆเลยนะครับ หรือนะครับไม่เอาคาดสปริงหลังนะครับจัดส่วนลด ตู้แอร์ตัวรถให้ได้อีกนะครับโอเคนะครับเบอร์โทรคิมหันต์อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับเซลล์คิมหันต์ผู้บ่าวจอนเดียยินดีรับใช้ยินดีบริการนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ